มาดูสิ่งที่ต้องระวังนะครับในเดือนมิถุนายนเนี่ยชาวราศีกรกฎเนี่ยนะมันเป็นในจุดที่ปรับต้องปรับตัวเยอะอ่ะในเดือนนี้ปรับตัวเยอะจริงๆในเรื่องของการบริหารการจัดการเรื่องหลากหลายอย่างให้มันเกิดความสำเร็จถามว่าสำเร็จไหมโอกาสมีแต่เป็นสิ่งที่ต้องระวังคือการวางแผนนะการปรับตัวความเครียดสะสมนะจากงานเก่าๆจากเรื่องเก่าๆความคิดต่างๆมันต้องตกผลึกและจัดการรีตัวเองใหม่ให้มันมีความเก่งกาจมากขึ้นเอาประสบการณ์มาใช้เนี่ยจะเป็นจุดหลักที่ให้คุณเกิดความสำเร็จมากขึ้นนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะอยากจะเตือนอะไรภาพรวมนะครับในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ อย่างแรกนะครับให้ขึ้นเป็นพระศิวะในเรื่องของพลังงานพระศิวะเนี่ยดีมากๆนะเพราะว่าพลังงานพระศิวะเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาให้พ้นภัยเออให้พ้นพยันตรายต่างๆแนะนำเลยนะให้คุณไปไหว้พระศิวะนะครับที่บิ๊กซีราชดำเนินนะเออ ให้ท่านปกปักรักษานะคุณก็พอเวลาคุณเข้าไปแล้วเนี่ยคุณไปถึงหน้าพระพักตร์ขององค์พระศิวะนะขอพรท่านเออขอพลังอำนาจขอบารมีท่านนะให้สู่ถึงตัวคุณนะให้ท่านล้างเคราะห์ล้างโศกล้างโรคล้างภัยนะพอคุณขอแล้วคุณก็ไปกระซิบกับเป็นพระโคนนันทีนะเออให้บอกท่านไอ้ฐานพระเอิญบอกว่าบอกพระศิวะหน่อยนะให้ท่านช่วยปกปักรักษาให้คุณเนี่ยมีความสุขมีความเจริญมากขึ้นเรื่องอะไรก็ขอได้เลยบอกได้เลยนะ แล้วรวมไปถึงสุดท้ายนะพอคุณไปที่นี่แล้วเนี่ยไป รดน้ำอ่า รดน้ำกับสิวรึงอืมรดน้ำสิวรึงให้เกิดความสิริมงคลนะความอุดมสมบูรณ์จะบังเกิดขึ้นตัวคุณไม่ว่าจะเป็นการงานไม่ว่าจะเป็นเงินไม่ว่าจะเป็นความรักหรืออุปสรรคอะไรก็ตามที่มารังคะรังคานรังควานคุณเนี่ยได้ มาลายหายสิ้นไปนะจากพลังงานที่คุณไหว้พระศิวะนี่แหละนะครับ สองไปขึ้นในเรื่องของพระอินทร์นะครับครูบาอาจารย์บอกบอกในเรื่องของการ ทำนะคิดอะไรได้ก็ต้องทำนะคิดอะไรได้จง อย่าคิดเยอะเอออย่าลังเลสงสัยนะคิดเยอะไปไม่ได้ทำนะคิดอะไรได้ต้องทำเลยนะมันจะทำให้เป็นเหมือนเราได้ลองอ่ะเออถึงแม้จะผิดพลาดอย่างน้อยก็ได้รับรู้ว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่นะไม่ใช่ว่าเราไม่ทำอะไรเลยก็ไม่รู้มันก็จะลังเลไปหมดอ่ะนะพอคุณเริ่มทำปุ๊บอ่ะเริ่มรู้แล้วตรงนี้ทำปุ๊บทำมีการปรับตัวอย่างที่บอกไปว่าต้องปรับตัวในเรื่องของการทำของชาวราศีกรกฎนะครูบาอาจารย์จึงบอกว่าจงปรับตัวให้เกิดความเก่งนะ แล้วก็สร้างพลังงานบุญนะสร้างกุศลเยอะๆเพื่อส่งเสริมให้ตัวเองเนี่ยมีศีลมีธรรมมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับสุดท้ายนี้นะครับอยากจะฝากแนวทางในการดำเนินชีวิตในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ นัตถิโทสสโมคะโห ไม่มีเคราะห์ร้ายใดเสมอด้วยความโกรธ ความโกรธเนี่ยเป็นเคราะห์ร้ายนะ มันเป็นการขาดสตินะ เนี่ยเป็นสิ่งที่คุณเองต้องนำไปพินิจพิจารณานะ การปรับตัว ปรับจิต ปรับใจ ปรับอารมณ์นะ ใครมีความคนที่โกรธง่าย คนที่มีความจิตใจที่มันมีความร้อนรน มันทำให้ทุกอย่างพังทลายได้นะ นั้นทุกๆอย่างจะสำเร็จได้ด้วยสติสมาธินะ หากคุณคุมสติได้ เคราะห์ร้ายจะไม่บังเกิดตัวคุณ จะมีแต่สิ่งดีเกิดขึ้นกับตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับ แล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดี เป็นพลังใจนะครับ หนึ่งไพ่ขึ้นในเรื่องของ พระวิษณุนะครับ พลังงานพระวิษณุคือการปกปักรักษานะ พลังงานพระวิษณุบ่งบอกในเรื่องของการที่คุณอยากจะรักษาความรักนะ ความมั่นคงในความรัก หรืออยากได้รักที่สมหวังมั่นคงดังใจดังคิดดังฝันเนี่ย มันอยู่ในใจตัวคุณด้วยนะ เออ ทุกอย่างมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยต้อง รักตัวเองก่อน เออ นะ ครูบาอาจารย์บอกว่าคุณเนี่ยรักตัวเองให้เป็นนะ จงเป็นใจที่เข้มแข็ง จงเป็นใจที่รักษาจิตรักษาใจ และรักที่ คู่ควร และรักที่ ควรที่จะครอบครองนะ มีอยู่แล้วนะ ดึงดูดเข้ามา คนแบบแบบเดียวกันนะ จะดึงดูดมาหาซึ่งกันและกันนั้น คุณนะอยากได้ความรักแบบไหน จงเป็นคนแบบนั้นนะ สองไปขึ้นในเรื่องของปักษาวายุนะครับ พลังงานนะ ในเรื่องของ รักที่ยืนยง รักที่ยืนยาว คุณมีสิทธินะ อืม สิทธินั้นเป็นของคุณนะ สิทธินั้นเป็นของ ของคุณโดยตลอดอยู่แล้ว แต่เพียงแค่คุณอาจจะกลัวเนยอย่ากลัวนะ กลัวกังวลจนเกินไปไม่ดีนะ ครูบาอาจารย์ก็คอยหนุนนำช่วยเหลือให้ รักตรงเนี้ยนะ ดึงดูดเข้ามาหาตัวคุณ เพียงแค่ต้องเปิดใจให้กว้างนะครับ สิ่งดีๆนะ เหมือนครูบาอาจารย์ท่านคัดต้องท่านเลือกแล้วนะครับ ในเรื่องของความรักที่มีโอกาสจะได้พบได้เจอด้วย เช่นกันของชาวราศีกรกฎนะครับ แล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดี เป็นพลังใจนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นชาปนกิจนะครับ ในเรื่องของการปล่อยวางนะ ไพ่ขึ้นเป็นจุดเริ่มต้นแห่งจุดจบนะ อะไรที่มันจบไปแล้ว อะไรที่มันเป็นเรื่องเก่า อย่าเลือกฟื้นคืนขึ้นมานะ ไม่ว่าใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย ก็ต้องมีการคุยกันด้วยเหตุผลดีสุด ระวังเรื่องอารมณ์นะครับ ครูบาอาจารย์เตือนมาเลยนะ อ่า สองไพ่ขึ้นในเรื่องของอินคู่นะครับ ความลุ่มหลง ความต้องการการผูกมัด จริงๆมันเป็นแรงดึงดูดที่มันเข้าหากัน รวมไปถึงการที่คุณเองมันเหมือนต้องใส่ใจในเรื่องของความรู้สึกเล็กๆน้อยๆ ไพ่ขึ้นความลุ่มหลงคือมันอาจจะขาดในเรื่องของความรักที่เอ่อเป็นเรื่องของความเข้าหากัน การพบเจอกัน ใครที่อยู่ไกลๆกันก็ไปหากันบ้างนะ รวมไปถึงการส่งกันบ้าน ครูบาอาจารย์บอกในเรื่องของใจที่มันต้องผูกติดกันนะมันแยกกันไม่ได้หรอกคู่คุณเนี่ยเป็นคู่ที่มันเป็นทั้งคู่เวรทั้งคู่กรรมทั้งคู่บุญทั้งคู่บารมีมันทุกอย่างไปหมดแหละนะต้องหนักเอาเบาสู้นะทุกอย่างก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับรักษาใจกันนะมีความสุขซึ่งกันและกันคุณก็สร้างความสุขของความรักได้ดีได้ด้วยกันทั้งคู่แต่ต้องเปิดใจพูดคุยกันให้มากด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจดีเป็นพลังใจนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระถังซัมจั๋งนะครับไพ่ขึ้นพลังงานที่บ่งบอกนะครับในเรื่องความตั้งมั่นนะพระถังซัมจั๋งเนี่ย ท่านกว่าจะถึงชมพูทวีปนานนะเออนะขนาดมี เอ่อเจ้าพ่อเฮงเจียนะเออไซอิ๋วนะเออจะพาไปเหาะไปก็ได้นะแต่ถ้าไม่เอานะท่านใช้ความมุมานะเดินไปดีกว่าเออนะขี่ม้าไปเดินไปเรื่อยๆนะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหามากหน้าหลายอย่างทั้ง มารทั้งอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มหมดเลยนะแต่ท่านก็มีความอดทนอดกลั้นมีความ ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆแล้วเนี่ย ชีวิตของตัวคุณก็เช่นกันนะไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยจงฟันฝ่าสู้ต่อไปนะถึงแม้ว่าจะยากหน่อยเหนื่อยหน่อยแต่คุณก็ทำได้นะด้วยความอดทนอดกลั้นเนี่ยครูบาอาจารย์อยากบอกว่าให้คุณอดทนและ เป้าหมายอยู่ข้างหน้าคุณนี่เองนะครับเต็มที่กับสิ่งที่ทำในปัจจุบันก็เพียงพอนะครับสองไพ่ขึ้นในเรื่องของตั้งศาลนะในเรื่องของการไหว้นะเกี่ยวกับเจ้าที่เจ้าทางนะครับอุทิศบุญนะครับให้กับเจ้าทางบ่งบอกในเรื่องของครูบาอาจารย์ด้วยนะที่ท่านคอยปกปักรักษาหนุนนำช่วยเหลือทุกคนอยู่นะไม่เคยหนีห่างไปไหน ยิ่งหากคุณทำคุณงามความดียิ่งถ้าคุณอยู่ในศีลในธรรมเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านก็ไม่ทิ้งคุณอยู่แล้วนะครับไม่หนีไปไหนด้วยนะให้คุณอยู่ในศีลธรรมเอาไว้และครูบาอาจารย์ก็จะช่วยคุณเองนะครับ หนึ่งไพ่ขึ้นในเรื่องของพระพฤหัสบดีนะพระพฤหัสเนี่ยบ่งบอกเรื่องครูบาอาจารย์นะเป็นสัญลักษณ์นะเออพระพฤหัสเนี่ยคือครูบาอาจารย์โดยตรงนะแสดงว่านะครับคนชาวราศีกรกฎเนี่ยมีครูบาอาจารย์ดูแลปกปักรักษาดีนะเออครูบาอาจารย์ดูแลดีแต่คุณก็ต้องทำตัวที่ดีพร้อมกับครูบาอาจารย์ที่ดูแลคุณดีด้วยนะครับคือท่านอยู่ในศีลธรรมนี่แหละนะเพราะครูบาอาจารย์คอยหนุนนำช่วยเหลือคุณอยู่คอยที่จะสั่งคอยจะสอนคอยจะหนุนนำช่วยเหลือนะครับสองไฟขึ้นในเรื่องของสืบชะตานะครับเป็นในเรื่องของการเสริมพลังงานใจนะจากการสวดมนต์จากการนั่งสมาธินะครับการสืบชะตาตัวเองการไปเข้าร่วมพิธีต่างๆมงร่วมมงคลพิธีต่างๆที่ตามวัดวารามต่างๆเออการสะเดาะเคราะห์การอาบน้ำมนต์นะช่วยได้เหมือนกันนะเออเป็นการเสริมดวงเสริมบารมีให้ชีวิตมีความก้าวหน้ามากขึ้นหรืออีกหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างนะอยากจะแนะนำคือนี่เลย ถ้าเจอพญานาคที่ไหนให้คุณไปไหว้ซะนะไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็ตามนะครับไปขอพรกับองค์พญานาคจะเสริมดวงคุณในเดือนนี้และส่งเสริมให้คุณเกิดความก้าวหน้าความสำเร็จมากขึ้นในชาวราศีกรกฎนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นปีขานนะครับในเรื่องของพลังงานความกล้านะกล้าคิดกล้าทำนะครับในเรื่องของการประหยัด <laughs> ในเรื่องของการ รักษาเงินนะในการที่บางสิ่งบางอย่างมันเป็นเรื่องของการศึกษาด้วยนะอืมในเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของการเก็บเงินเก็บทองในเรื่องของการปรึกษาหารือกับผู้รู้นะครับครูบาอาจารย์บอกว่าคิดดีๆทำดีเรื่องรายจ่ายเดี๋ยวจะหมดไม่รู้ตัวเพราะครูบาอาจารย์ก็ให้นะโอกาสต่างๆนะเหมือนดุลนำช่วยเหลือคุณดีอยู่แล้วนะครับในเรื่องการเงินมันจะมีมาอีกแต่ว่าหากคุณดูแลไม่ดีนะก็ไปหมดได้เหมือนกันนะสองไปขึ้นในเรื่องของพยายมนะครับอืมกฎแห่งกรรมนะทำอะไรก็ชดใช้นะเออใช้เงินไปก็หมดนะเออทุกอย่างมันเป็นเรื่องของ สิ่งที่คุณสร้างสิ่งที่คุณทำนั่นแหละนะครับยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งสร้างยิ่งมีนะครับยิ่งใช้ก็ยิ่งหมดนะครับทุกอย่างมันอยู่ที่กฎแห่งกรรมกฎแห่งการกระทำของตัวคุณนะครับอยู่ที่ตัวคุณก็ต้องหมั่นทำคุณงามความดีนะครูบาอาจารย์ก็จะคอยหนุนนำช่วยเหลือตัวคุณนะอยู่ในศีลธรรมก็จะดีที่สุดนะครับ